เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟนี้เลยครับเขาเป็นวันที่สองแล้ว มาครับ วันนี้เราก็จะมาทำอะไรดีวะเนี่ย เมื่อวานผมว่าแถวนี้ผมจัดการไปหมดแล้วนะบ้านเนี่ย แต่พอเข้ามาวันนี้ปั๊บเนี่ยคือเหมือนเดิมครับ ไม่รู้ว่าใครมาสร้างนะ เดี๋ยวเราก็ต้องจัดการใหม่ครับ เดี๋ยวมันจะแหลกเกินถ้ามีบ้านอยู่ใกล้ๆเนี่ย มาตอนนี้ผมก็เหมือนกับเห็นคนวิ่งอยู่ข้างหน้าครับ ไม่รู้ว่าเขาจะมีปืนไหม อันนี้ก็ขอฟาร์มปืนสักหน่อยแล้วกันครับ อ่า คนนี้ก็เหมือนกับไม่มีปืน
I'm on your side.
มาเราก็ปล่อยไปครับ เขากำลังจะฟาร์มนะ นี่ แล้วก็เดินหาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็คนน่าจะเยอะอยู่ แถวบ้านเมื่อกี้เหมือนกับจะมีคนยิงด้วยนะ แต่ว่าพอผมออกมาปั๊บเนี่ยเงียบเลยนะ ไม่รู้ว่ามันไปไหนเลยครับ มาเราก็เดินหาแล้วกันครับทุกคน เฮ้ย อ่า สวยเลยครับ แล้วก็เดินมาครึ่งแมปครับ กว่าที่จะเจอคนยิงนะ ตอนนี้ก็ล้มไปแล้วคนหนึ่งครับทุกคน โอกาสนี้เลยครับ แล้วก็ต้องดูดของมาสักหน่อย เฮ้ย โอ้โห มันไปเลยว่ะ โดของไวจัด กะว่าจะดักยิงสักหน่อยนะ นี่ไม่ทันว่ะ ไปไหนแล้ววะ อันนี้เป็นบ้านมันนะ วันนี้ยังไม่ได้ยิงใครเลยครับ แล้วก็เพิ่งเข้ามาเลยนะแถวนี้บ้านสวยเลยครับ ทุกคนก็เป็นนิวเคลียร์นะ นี่ผมว่าบ้านนี้น่าจะเป็นเหมือนกับบ้านคนเมื่อกี้ครับ เพราะว่ามันหายแล้วนะ อ่า นี่เลยครับ มีเสียงเท้าอยู่ในบ้าน เดี๋ยวเราก็จะดักหน้าบ้านเลยครับ นี่ อุตส่าห์เจอบ้านสักที ขอจัดสักหน่อย เฮ้ย ตอนนี้มีคนวิ่งมาเลยครับอ่า เป็นตัวผู้หญิงว่ะ ไม่มีปืน ไปเพื่อน <laughs> นี่เราก็ปล่อยไปก่อนครับ นี่เราก็ต้องล่อเหยื่อให้ไง เดี๋ยวตัวในบ้านมันก็จะออกยิงตัวนั้นครับ นี่เริ่มจะได้ยินเสียงเลยครับ มันเริ่มจะออกมา อ่า เปิดมาแล้ว เฮ้ย โอ้โห จะยิงยังไงวะเนี่ย ร่วง เฮ้ย โอ้โห
Follow me.
นี่ยิงไว้ก่อนเลยครับ ตัวนี้เนี่ย มันบั๊กว่ะ เห็นแค่หัวเลยครับ
Follow me.
มา โอ้โหกระสุนหมดแล้วมีกระสุนไหม โอเคสวยเลยครับ ตัวสุดท้าย ร่วงไปซะเพื่อน โอเคคนนี้ก็กระสุนไม่มีเลยนะโอ้โห ดีนะครับที่เราได้กระสุนในศพนี้นะไม่งั้นคือไม่รอดเลยครับ โอ้โหยากครับยิงตัวเมื่อกี้นะเพราะว่ามันเห็นมือมือกับมือมันถือปืนแล้วก็เห็นหัวครับอ๋อไม่รู้ว่าจะยิงยังไงนะ ดีที่เรายิงได้นะเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็จัดการเรียบร้อยนะครับ ไม่รู้ว่า มันจะออกมาไหมนะ มาแล้วก็ไปดีกว่าครับ นี่บ้านแคมป์เราเลย บ้านนี้เราก็เอาไว้สำหรับเก็บของครับทุกคนดูดิ นี่ ของก็เต็มตัวก็มาเก็บบ้านนี้เลยครับ โอ้โห อะไรเยอะเลยครับห้าร้อยเลยนะ เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาไปเก็บในบ้านหลักครับขี้เกียจเดินเดินกลับไงตอนนี้ก็ เก็บตรงนี้ก่อน โอเคต้องสร้างกล่องเพิ่มนะครับ ตอนนี้เราก็เห็นคนวิ่งเลยครับเดี๋ยวผมจะแกล้งว่าไม่เห็นมันครับนี่เราก็เดินไป เนียนๆไปครับ อ่าแต่ได้รอดรอดสายตาเลยครับทุกคน แล้วก็จะดักยิงมันครับนี่ มันนึกว่าผมไม่เห็นมันไง แล้วก็ดักไป มาใกล้ๆ นี่ร่วงไปซะ โอเค ไม่ต้องบวกให้เหนื่อยครับ นี่ สวยเลยครับทุกคน คนก็ตอนนี้ก็เริ่มจะเยอะเลยนะคนเนี่ยบอกเลยครับว่ายิงมันแน่ ไปแล้วก็ไปดีกว่าครับ ไม่รู้ว่า จะมีคนอีกไหมเนี่ยแถวนี้เนี่ย เมื่อกี้เหมือนกับมีเสียงยิงอยู่แต่แถวนี้ครับ เฮ้ยอยู่หน้าบ้านผมเลยนะ เฮ้ย อ่านี่ครับเห็นหัวมันโผล่หัวขึ้นมาบ้านนี้ดิครับ โอ้โห นี่ไง มันอยู่บนบ้านครับขี้เกียจยิงเลยนะ เรายิงไปก็ไม่ได้ของครับ จะลงมาเพื่อน เอ้ย โอ้โห เอา นี่สวย โอเค โอ้โห ปืนค้างว่ะเมื่อกี้เนี่ยผมก็ยิงมาแบบรัวๆเลยครับ ฟรีเลยกระสุนเนี่ย มา อันนี้เป็นเพื่อนมันเหรอที่มาหลังผมอ่ะ ตกใจหมดเลยครับ ผมก็กำลังยิงคนนี้อยู่ กลับบ้านไปเพื่อน เดี๋ยวเราก็ให้เพื่อนกลับไปเก็บของนะ เพื่อนเลือดมันน้อยเลยว่ะ นี่น่าจัดนะทุกคน เอ้ย โผล่หัวอีกแล้ว ร่วงไปซะ มาเล่นบนบ้านว่ะ โอเค ร่วงไปแฮป เฮ้ย โอ้โห ระแวงตัวบนบ้านว่ะ ขอไปเก็บของสักหน่อยมา โอ้โห ปืน ที่จริงผมก็ขี้เกียจจะเล่นนะ ถ้าเล่นบนบ้านแบบนี้เนี่ย ถ้าผมยิงได้ปั๊บเนี่ยก็จะเอาของไม่ได้ไง นี่ เฮ้ย โอ้โห กระสุนคนละสีนี่ว่า กระสุนก็เริ่มจะน้อยแล้วครับ เลือดก็ห้าสิบแล้วครับ เฮ้ย มา โอ้โห เรียบร้อยครับ กระสุนศูนย์เลย มา ก็ถือว่ามันเลยครับทุกคน เมื่อกี้ผมก็เกือบจะยิงได้เลยนะ มาแก้มือครับ ตอนนี้เราก็พากระสุนไป ยี่สิบเก้า นัดนะ อ๋อ ขี้เกียจจะครับกระสุนเลยครับทุกคน ตอนนี้ก็จนจัดเลยนะกระสุนเนี่ย แล้วก็ขอยิงเอาจากในตัวพวกนี้แล้วกันนะ ตอนนี้มันเติมบ้านว่ะทุกคน ดูดิ โอ้โห มันรู้ว่ะ ที่จริงผมก็กะว่าจะปีนขึ้นนะ แต่นี้มันก็ เฮ้ย โอ้โห สองคนนี่ว่า เพื่อนมันเลยครับ คนเมื่อกี้เลยนะ ลงหน่อยสิเพื่อน เฮ้ย เพื่อนจะขึ้นเหรอ นี่ โอ้โห นั่นไง โอ้โห เพื่อนจะขึ้นได้ไงวะเนี่ย โอเค ตัวนี้เจ็บแล้วครับ กระสุนหมดอีกแล้ว อ่า โอ้โห เพื่อนเราพากระสุนมาเยอะว่ะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้มันก็ปิดแล้วนะ โอ้โห เสียดาย โอเค ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเปล่านะ สองคนนี้ก็อยู่บนบ้านเลยครับ ไม่ลงมาเลยนะ อะไรกันนี่ แล้วผมจะยิงใครเลยทีนี้เนี่ย นี่ บนบ้านก็ร่วงไปสิ ร่วงไป ตอนนี้ผมก็จะลองหาวิธีปีนขึ้นดูบนบ้านมันนะ คนครับ เดี๋ยวเราก็ต้องลองดูพวกนี้ครับว่ามันจะลงมาไหมนะ อ๋อ เราก็ต้องหาทางขึ้นครับ มันไม่เหลือทางขึ้นให้เราเลยว่ะ โอ้โห อยู่บนบ้านเป็นงั้นเลยครับพวกนี้เนี่ย มาแล้วก็ปล่อยไปครับ ไปหายิงคนดีกว่านะ เฮ้ย โอ้โห ฟันไกลครับ นี่เรียบร้อย โอ้โห เพิ่งเจอเนี่ย ไม่เจอหลายวันละ ยังเหลือว่าฟันไกลเนี่ย เฮ้ย เพื่อนก็ตายด้วยนะ เกินไป ตอนนี้เราก็ออกมาหายิงคนครับ ก็แถว harbor นะ เพราะว่า airport ผมก็ไม่อยากจะเล่นเลยครับ เมื่อกี้มันมีตัวฟันไก่ไง ผมตายเฉยเลย ป่ะ ก็ลองดูแถว harbor แล้วกันครับ ผมว่าจะเจอคนนะ มันก็เหมือนกับจะมีรอยฟาร์มครับ ดูดิ ตามถนนเนี่ย เออ น่าจะมีคนเพิ่งฟาร์มครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปดักฟาร์มสักหน่อย จะได้รวยไวๆ นี่ ดูของเหลือมันดิ มันเหลืออะไรให้เราไม่รู้วะเนี่ย นี่ เตาผิงครับ แล้วก็รองเท้าหนัง ไปครับ เฮ้ย นั่นไงครับ ตอนนี้ก็เห็นแสงเหมือนกับมีคน raid บ้านว่ะ สวยนะครับ ผมก็รอโอกาสนี้มานาน โอกาสไป counter raid ครับ มาสิ นั่นไง มันยิงกันแล้วครับ มันบวกหรือว่ามันยิงตัวนอนวะ น่าจะยิงเตียงนะทุกคน เป็นบ้านแคมป์เล็กๆครับ นี่เล็กผมก็เอานะ เพราะว่าหายิงคนตั้งนานเลยเนี่ยยังไม่เจอเลยอะ ไม่รู้ว่าพวกนี้ไปเล่นไหนกันนะ ขอจัดสักหน่อยละกัน น่าจะบ้านนี้เลยนะเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้ผมก็คราฟฟาร์มาร์ทเลยก็เอามาใช้เลยครับ แต่ยังไม่เห็นคนอื่นใช้ฟาร์มาร์ทเลยนะ เพราะว่าเมื่อวานผมก็ได้จาก airdrop ไง นี่ครับเสียงเท้า นี่ ร่วงไปซะเพื่อน raid บ้านใช่ไหม มีระเบิดไหม โอ้โห เหลือให้เราลูกเดียวครับ มาก็ไม่เป็นไรนะของฟรี นี่ มีพวกของแต่งอยู่ครับ ไม่ใช่ของแต่งดิ ของทำรถนี่ แล้วก็สามารถเอาไปครับมอเตอร์ไซค์ได้ ดูของในกล่องสักหน่อยครับ ตามนี้เลยครับทุกคน มาเราก็ไปดีกว่านะ ไปหายิงคนครับ ไม่รู้ว่าจะเจอเปล่าเนี่ย เดินมันตั้งนานเลยครับ ยังไม่เจอ เริ่มจะเงียบเลยนะ ผมว่าทุกหลายคนก็น่าจะนอนเลยครับ เพราะว่ามันดึกเลยไง ไปครับ อ่า ตอนนี้ก็เจอคนเดินถนนครับ จะเป็นตัวรวยไหม โอ้โห ตัวเปล่าแน่นอนครับ โดนไปสองสามนัดก็ร่วงละ โอเค ก็น่าจะเป็นตัวฟาร์มถนนครับทุกคน มาเดี๋ยวเราก็ขอกลับบ้านกันก่อนนะครับ ของก็เริ่มจะเยอะเลยนะในตัวเนี่ย มาสิ ร่วงไปครับ เฮ้ย โอ้โห กระสุนหมด มาทุบเลยครับ ตัวนี้มีปืนเมื่อกี้เนี่ย โอเค ได้กระสุนมาแล้ว เพื่อนมันยิงอะไรของมันวะเนี่ย ทีละนัด โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ได้ถังมาเก้าลูกครับ เฮ้ย มันมีปืนนี่หว่า โอ้โห ไปครับ ได้ถังมาเก้าลูก สวย ตอนนี้ผมก็สะสมระเบิดอยู่ครับ เพราะว่าจะไปเรดบ้านนะ แล้วก็เก็บถังไปเลย เก้าลูกก็ถือว่าเยอะอยู่ นี่ ดูครับ ตอนนี้ก็เป็น สามสิบ กว่าลูกเลยนะระเบิดถังอ่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปหาบ้านแล้วก็ไปเจาะกันครับ ป่ะไปหาคนกันต่อครับแถวบ้านเนี่ยน่าจะเยอะ มันมีพวกจีนไงมาเล่นแถวบ้านครับ เฮ้ยพวกเดิมเลยว่ะผมว่า บ้านมันก็น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ นี่ มันจะไปเรดบ้านใครวะดีที่ผมได้ระเบิดมันก่อนอะ เฮ้ย เหมือนกับมีคนรื้อบ้านอยู่ข้างหน้าครับ อ่าจริงด้วยว่ะนี่ครับ โอเคมันก็น่าจะเรดบ้านนะทุกคน คนเดียวครับ ร่วงไปซะ โอเคคนมือโอ้กระสุน เฮ้ยระเบิดถังสิบลูกครับ โอ้โหเหล็กหายครับทุกคนไปแล้ว เพื่อนเราก็โดนคนยิงเมื่อกี้ยิงครับแล้วก็ต้องอ้อมสักหน่อย สวยเลยครับได้ของฟาร์มไม่ใช่ของฟาร์มดิของ raid ฟรี ไปครับ ตอนนี้เหมือนกับเจอคน raid อีกแล้วว่ะ บ้านนี้เลยครับเมื่อกี้ผมก็เห็นยังไม่แตกนะดูดิ มีคนอยู่ในบ้านด้วย ย่องไปครับ โอเคชุดเหล็กครับทุกคน กี่คนวะ ร่วงเลยครับ โอ้โหฟาร์มาสมาสวย เฮ้ย โอ้โหเหล็กอย่างเยอะเลยครับตอนนี้กระเป๋าผมก็เต็มนะ เอาแล้วดูของในตัวครับผมก็ไปยิงคนมานะได้ของมาเต็มตัวเลยครับ แล้วก็ ยิงคนได้อีกเนี่ยจบละ แล้วก็โยนของทิ้งซะก่อนครับของเยอะเกิน ป่ะ โอ้โหมันเรทแบบนี้เลยอะ โอ้โหเหล็กอย่างเยอะ โอ้โหดินปืนพันกว่าเลยครับ ผมก็ ต้องโยนทิ้งเลยครับของเนี่ย นี่เหล็กแล้วก็ทิ้งไปเลย โอ้โหเสียดายว่ะของเนี่ย เต็มตัวไง มาก็ไม่เป็นไรครับเราก็ค่อยมาเก็บเอา มาน่าจะได้เลยครับทุกคน นี่โอ้โหดินปืนพันห้าเลยว่ะ แล้วก็เกราะเหล็กด้วยครับ มาโอ้โหเต็มเลยว่ะมาเดี๋ยวเราก็ไปฆ่าตัวตายแถวๆนี้แล้วกันครับไปทำแคมป์แล้วก็ฆ่าตัวตายนะแล้วก็ค่อยมาเก็บใหม่ครับ ของเยอะเกินอ่ะโอ้โห เจอตอนที่แบบว่าของผมเต็มพอดีไง มาแล้วก็ฆ่าตัวตายในแคมป์เลยครับ แล้วก็ค่อยเดินมาเอาใหม่นะ นี่ ตามไปเลยครับหวังว่าผมจะมาก่อนมันนะ เดี๋ยวมันก็จะไปเก็บของที่บ้านนั้นนะ ยังเหลือเยอะอยู่นะของในศพมันนะ โอเค วางตู้ไปเลย ตามนี้เลยครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ ค่อยมาเก็บนะตอนนี้ก็ขอเซฟไว้นี่ก่อนครับเดี๋ยวของเราจะตกหมดนะนี่ มาเลยครับ แต่นี้เราก็เอากลมือมาเรียบร้อยครับ ก็ของในแคมป์ก็เก็บไปงั้นเลยครับทุกคน มันยังอยู่ไหม อ่าของตรงนี้หายครับแสดงว่า มันมาเก็บรอบสองเลยนะ มาเดี๋ยวเราก็ลองขึ้นดูบนบ้านสักหน่อยครับ โอเคก็พอมีของบ้างเฮ้ย นี่ไง
Hi there. Don't shoot.
นี่เลยครับ โอ้โห เฮ้ย มันวิ่งมาจากทางนั้นครับเดี๋ยวเราก็ต้องลองไปดูสักหน่อยครับผมว่ามีบ้านนะ ป่ะไปดีกว่าครับไม่น่ามีของเลยครับบ้านนี้เนี่ย แล้วก็ลองไปดูสักหน่อยครับทางที่มันเดินมานะ ผมว่ามันมีบ้านมันไง แล้วก็จะได้ดักยิงสักหน่อย อ่ามีบ้านจริงด้วยครับ ผมว่าน่าจะเป็นบ้านหลังนี้เลยครับทุกคน เพราะว่ามันวิ่งมาทางนี้ไง ย่องไปครับเดี๋ยวเราก็จะดักแถวๆนี้แล้วกันครับทุกคน ผมว่ามันจะมาเอาของแล้วก็จะมายิงผมไงแล้วก็ จะได้ดักยิงตรงนี้เนี่ยสวยเลยเนี่ย ผมว่าต้องเป็นหลังนี้แน่นอนครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ ลองรอดูก่อนแล้วกันครับ นี่ อ่า มีชื่อมันด้วยครับ เฮ้ย นั่นไงครับทุกคน นี่ครับผมจับตัวมันได้ ตัวผู้หญิงแบบนี้เลย มา มาใกล้ๆ ร่วงไปซะ นี่ไง นี่ไง บอกเลยครับ นี่ พาปืนมาด้วยครับ มันกะว่าจะพามายิงผมไง แล้วก็ดักไว้ก่อนนะครับ บ้านนี้เลยครับทุกคนน่าเรดอยู่นะ โอ้โห ตอนนี้บ้านผมก็มีแค่ระเบิดน้ำมันนะทุกคน อยากมีไดนาไมต์ครับ แล้วก็ไปเจาะประตูบ้านมันเลยนะ โอ้โห แล้วก็ ฟาร์มเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันก็ได้เองนะ มา จะออกมาไหม เราจะดักหน้าบ้านนี่ครับ นี่เผาของไว้ด้วยนะ น่าจัดเลยครับบ้านนี้เนี่ย มา เดี๋ยวเราก็ ไปเอาของในแคมป์แล้วก็กลับบ้านกันก่อนนะครับ นี่ชื่อมันยังอยู่นะ หวังว่ามันไม่ตามมานะ ปั๊บ แล้วก็เอาของในแคมป์กันเลย บอกเลยครับว่าอิ่มเลยเนี่ย นี่ ได้เหล็กมาอย่างเยอะเลยก็เหล็กไฮด้วยครับ ดินปืน โอ้โห ของฟรีครับทุกคน ไปกลับบ้าน ไปแล้ว ไม่อยู่เลยครับ แล้วก็ได้อะไรมาบ้างวะเนี่ย ได้ดินปืนนะครับ พันห้า แล้วก็เหล็กไฮเหล็กพวกนี้นะ สวยนะครับทุกคน มาถึงบ้านเลยครับ ฟรับนี่เข้าบ้านแบบสวยๆ ตามนี้เลยครับของนะ ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่ มันก็มีของที่เราแบบว่า หยิบไม่ได้นะ เสียดายเลยครับ กระเป๋ามันเต็ม อ่ะ แล้วก็เอาแค่นี้ก็พอเลยครับทุกคน โอเค ตอนนี้ผมว่าบ้านผมเหล็กหายน่าจะเยอะเลยนะ แล้วก็ยังไม่ได้อัพบ้านเลยครับ ได้มาก็เก็บในตู้เบลเลยนะ นี่ครับเจ็ดร้อยกว่าเลยนะก็ถือว่าเยอะเลยครับเหล็กไฮเนี่ย ไป เอาเป็นว่า ประมาณนี้เลยกันครับทุกคนสำหรับวันนี้นะแล้วก็ไปหายิงคนแล้วก็ไปป่วนคนนะบอกเลยครับว่า มันเลยครับวันนี้เนี่ย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่สองแล้วครับสำหรับเซิร์ฟนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าเราก็ฟาร์มมาเติบโตเลยครับเดี๋ยวเราก็ค่อยไปหา raid บ้านแล้วก็ไปกำจัดบ้านอยู่แถวๆนี้เลยครับทุกคนเดี๋ยวมันจะ lag ไงโอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปการเล่นแบบนี้ก็ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ทุกคนแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับผม bye ครับ มาแสบดีนักโอ้โหยิงเจ็บเลยเฮ้ยตอนนี้มันเก็บแอร์ไปแล้วครับ อ่าเฮ้ยมันไม่รู้ว่าดีที่เราอ้อมมานะเนี่ย ตามไปเลยครับทุกคน สวยเฮ้ยมันไม่มียานี่ว่าโอ้โหซ้ำเลยครับ มาได้อะไรบ้าง โอ้โหบ้องเลยครับทุกคนสวย นี่ป้อมเอเคเฮ้ย โอ้โห นี่ครับตัวบิน เรียบร้อยบ้องเลย